สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวรรณกรรมเรื่องหนึ่งที่หลายคนน่าจะรู้สึกว่ารู้จักดีอยู่แล้ว แต่ว่าความจริงเบื้องหลังอาจจะทำให้ต้องมองมันใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ เรื่องที่เราจะคุยกันก็คือวรรณกรรมคลาสสิกอย่างพันหนึ่งราตรี หรืออาหรับราตรีค่ะ
ครับ ซึ่งเราอาจจะเริ่มต้นด้วยคำถามที่ฟังดูแปลกๆ สักหน่อยนะครับ คือถ้าผมบอกว่าเรื่องที่ดังที่สุดจากอาหรับราตรีอย่างเช่นอลาดินกับตะเกียงวิเศษ หรืออาลีบาบากับโจร สี่สิบ คน จริง ๆ แล้วไม่ได้อยู่ในต้นฉบับดั้งเดิมเลยเหรอครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ หมายความว่ายังไงคะสองเรื่องนี้คือภาพจำของอาหรับราตรีสำหรับคนทั่วโลกเลยนะ ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้แล้วมันมาจากไหนกันล่ะคะ นี่มันเหมือนกับเราเพิ่งรู้ว่าส้มตำไม่ได้มาจากประเทศไทยเลยนะคะเนี่ย มันน่าตกใจมากค่ะ
<laughs> เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเลยครับ แต่มันคือเรื่องจริงครับ เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ปรากฏอยู่ในต้นฉบับภาษาอาหรับเก่าแก่ที่เราค้นพบเลย แต่ว่ามันถูกเพิ่มเติมเข้าไปในศตวรรษที่ สิบแปด โดยนักแปลชาวฝรั่งเศสคนหนึ่ง ชื่ออองตวนกะลอง
อ๋อ
เขาเป็นคนแรกที่แปลเรื่องนี้สู่โลกตะวันตก แล้วเรื่องที่ว่าเนี่ยเขาไปได้ยินมาจากนักเล่านิทานชาวซีเรีย ที่ชื่อฮันนาดีอาบที่ปารีส แล้วก็ออลองก็เลยเอาเรื่องที่ได้ฟังมาเนี่ยใส่รวมเข้าไปในฉบับแปลของเขาเองครับ
โอ้โห นี่คือการพลิกความเข้าใจทั้งหมดเลยนะคะ แสดงว่าเรื่องที่เราโตมาด้วยกัน มันเหมือนเป็นภาคเสริมที่ถูกผนวกเข้ามาทีหลังอย่างนั้นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาเจาะกันที่เรื่องอะลาดินเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยที่สุด โดยเฉพาะจากเวอร์ชันของดิสนีย์ ในเมื่อมันไม่ได้มาจากต้นฉบับอาหรับ แล้วต้นฉบับที่กอลองบันทึกไว้จริง ๆ มันเป็นยังไงคะ ต่างจากที่เรารู้ๆกันมากน้อยแค่ไหน
ต่างกันเรียกว่าคนละเรื่องเลยก็ได้ครับ อย่างแรกที่น่าจะเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือ ฉากหลังของเรื่อง มันไม่ได้อยู่ในเมืองสมมุติแถบตะวันออกกลางแบบที่เราเห็นกันจนชินตา แต่ในต้นฉบับระบุไว้ชัดเจนเลยว่า เกิดขึ้นในประเทศจีนครับ
ในจีนเหรอคะ จริงเหรอคะเนี่ย อลาดินเป็นคนจีน
ใช่ครับ อลาดินเป็นเด็กหนุ่มชาวจีน อาศัยอยู่กับแม่ ไม่ใช่เด็กกำพร้าเร่ร่อนข้างถนน ส่วนตัวร้ายก็ไม่ใช่ที่ปรึกษาของสุลต่านนะครับ แต่เป็นพ่อมดที่เดินทางมาจากแอฟริกาเหนือ
โอ้โห
และจุดสำคัญอีกอย่างก็คือ ในเรื่องมีจินนี่หรือยินถึงสองตน ไม่ใช่ตนเดียวแบบที่เราคุ้นเคยกัน
สองตนเลยเหรอคะ มีมากกว่าจินนี่ในตะเกียงอีกเหรอ
ถูกต้องครับ มีจินนี่จากตะเกียงวิเศษที่เราคุ้นกันดี ซึ่งมีพลังมหาศาล กับอีกตนหนึ่งคือจินนี่ที่อยู่ในแหวนวิเศษ ซึ่งพ่อมดมอบให้อลาดินในตอนแรกๆ จินนี่ตนนี้จะมีพลังน้อยกว่า แต่ก็คอยช่วยเหลืออลาดินได้เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ถูกตัดทอนไปเกือบหมดในฉบับหลังๆ ครับ
การเปลี่ยนแปลงมันมหาศาลขนาดนี้เลยนะคะ แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมกอลองถึงต้องปรับเรื่องไปมากขนาดนั้นคะ
ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญของการแปลในยุคนั้นเลยครับ สิ่งที่กอลองทำเนี่ย นักวิชาการเขาเรียกกันว่าเป็นกลยุทธ์การแปลที่เรียกว่า domestication
Domestication
ใช่ครับ ถ้าแปลตรงตัวก็คือการทำให้เชื่อง แต่ในบริบทนี้จะหมายถึงการทำให้เป็นเรื่องใกล้ตัว หรือปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมของผู้อ่าน คือเป้าหมายของเขาไม่ใช่การแปลแบบคำต่อคำ แต่คือการสร้างงานวรรณกรรมที่คนฝรั่งเศสในยุคนั้นจะอ่านแล้วสนุก อ่านแล้วอินได้ง่าย
อ๋อ ก็คือปรับเนื้อหาให้ถูกปากผู้อ่านในยุคนั้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ
ใช่เลยครับ เขาตัดองค์ประกอบบางอย่างที่อาจจะไม่ถูกจริตคนยุโรปออกไป อย่างเช่น วัฒนธรรมการเล่าเรื่องแบบมุขปาฐะที่บางทีจะมีการพูดซ้ำๆย้ำๆเพื่อให้คนฟังจำได้ หรือการอ้างอิงถึงคัมภีร์อัลกุรอานอย่างละเอียด ก็ถูกลดทอนลงไปเพื่อให้เรื่องมันมีความเป็นสากลในสายตาตะวันตกมากขึ้น เขาไม่ได้แค่แปล แต่เขากำลังเรียบเรียงใหม่ครับ
แสดงว่าก็ลองก็คือปรับเรื่องให้เข้ากับรสนิยมของคนในยุคสมัยของเขา แต่จากข้อมูลที่เรามีมันก็มีคนที่ไปไกลกว่านั้นใช่ไหมคะ เหมือนเคยได้ยินชื่อของเซอร์ริชาร์ดเบอร์ตันที่ว่ากันว่าแปลแบบใส่ความคิดเห็นของตัวเองเข้าไปเยอะมาก
โอ้โห ถ้ากอลองคือการปรับเพื่อรสนิยม เบอร์ตันนี่คือการฉายภาพอคติของตัวเองลงไปในงานแปลแบบเต็มๆเลยครับ เราต้องเข้าใจบริบทก่อนว่าเบอร์ตันแปลเรื่องนี้ในศตวรรษที่ สิบเก้า ซึ่งเป็นยุคจักรวรรดินิยมอังกฤษ ตอนนั้นโลกตะวันตกมองตะวันออกด้วยสายตาแบบ Orientalism
ๆ Orientalism
ครับ คือมองว่าเป็นดินแดนที่ลึกลับ แปลกแยก ด้อยกว่า แล้วก็เต็มไปด้วยความป่าเถื่อน โดยเฉพาะเรื่องเพศและความรุนแรง
ซึ่งอคติแบบนี้มันก็เลยสะท้อนออกมาในงานแปลของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ชัดเจนมากครับ แล้วก็ไม่ได้มาแบบเนียน ๆ ด้วย เบอร์ตันใส่เชิงอรรถหรือฟุตโนตของตัวเองเข้าไปเยอะมาก ซึ่งหลายครั้งก็เต็มไปด้วยอคติทางเชื้อชาติที่รุนแรง มีตัวอย่างที่น่าตกใจจากข้อมูลของเราคือ เชิงอรรถที่เขาเขียนอธิบายว่า ผู้หญิงเซเพลมักจะชอบผู้ชายผิวดำเพราะขนาดอวัยวะเพศของพวกเขา
ฮะซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขาล้วนๆเลย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับต้นฉบับเลยแม้แต่น้อย
นี่มันน่าตกใจมากเลยนะครับ เขาไม่ได้แค่แปล แต่เขากำลังใช้พื้นที่ของหนังสือเพื่อเผยแพร่แนวคิดเหยียดผิวของตัวเอง แล้วนอกจากการใส่ความคิดเห็นแบบนี้ อคติของเขามันแทรกซึมเข้าไปในตัวเรื่องเล่ายังไงบ้างครับ
เขาถึงขั้นสร้างบทสนทนาขึ้นมาใหม่เลยครับ คือในต้นฉบับภาษาอาหรับอาจจะแค่บอกว่าเป็นทาสผิวดำ แต่เบอร์ตันจะแต่งบทพูดเพิ่มเข้าไป โดยพยายามเลียนแบบสำเนียงที่เขาเรียกว่าสำเนียงคนดำซึ่งเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเองทั้งหมด
อือหือ
มันคือการสร้างภาพจำที่บิดเบี้ยวและเหมารวมให้กับตัวละครตามอคติของเขาเอง ดังนั้นฉบับของเบอร์ตันที่หลายคนยกย่องว่าสมบูรณ์ที่สุด จริง ๆ แล้วมันคือภาพสะท้อนแนวคิดแบบจักรวาลนิยมที่ถูกฉาบทับลงไปบนนิทานอาหรับอีกทีหนึ่ง ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ายิ่งเวลาผ่านไป การแปลก็ยิ่งพาเราออกห่างจากต้นฉบับไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ลอกเปลือกของการแปลและอคติต่างๆ ออกไปแล้ว ทีนี้เราลองย้อนกลับไปสู่แก่นของมันจริง ๆ ดีกว่า อะไรคือเรื่องราวที่อยู่ในต้นฉบับดั้งเดิมกันแน่ แล้วโครงเรื่องหลักจริง ๆ มันเกี่ยวกับอะไรคะ
โครงเรื่องหลักที่เปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของเรื่องทั้งหมดนี้ ทรงพลังมากๆครับ เป็นเรื่องของกษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าซาเรีย พระองค์ทรงพบว่ามเหสีของตัวเองลักลอบคบชู้กับทาสในวัง ความเจ็บปวดจากการถูกทรยศทำให้พระองค์เคียดแค้นชิงชังสตรีไปทั่วโลกเลยครับแล้วก็ได้ตั้งปณิธานอันน่าสยดสยองขึ้นมา
ปณิธานที่ว่าจะอภิเษกสมรสกับหญิงพรหมจารีคนใหม่ทุกคืน แล้วก็จะสั่งประหารชีวิตเธอในเช้าวันรุ่งขึ้น เพื่อที่จะได้ไม่มีวันถูกผู้หญิงคนไหนหักหลังได้อีก
ถูกต้องครับ เรื่องราวดำเนินไปอย่างโหดร้ายแบบนี้เป็นเวลาถึง สาม ปี จนอาณาจักรแทบจะไม่เหลือหญิงสาวพรหมจารีอีก ตอนนั้นเองครับ ที่วีรสตรีของเรื่องได้ปรากฏตัวขึ้น เธอคือนางสารสัตหรือที่ฝรั่งเรียกกันว่าเชฮราซาด
อืม
เธอเป็นบุตรสาวของมหาอำมาตย์มีสติปัญญาเฉียบแหลม แล้วก็ได้อาสาขอถวายตัวเป็นเจ้าสาวของกษัตริย์ซารีเรียเองเลย
แล้วเธอรอดชีวิตมาได้ยังไงคะ ในเมื่อกษัตริย์ตั้งใจจะประหารทุกคนอยู่แล้ว
เธอใช้การเล่าเรื่องเป็นอาวุธครับ ในคืนวันอภิเษกสมรส เธอได้ทูลขอกษัตริย์ เพื่อจะเล่านิทานให้น้องสาวของเธอเป็นครั้งสุดท้าย กษัตริย์ก็ทรงอนุญาต เธอก็เริ่มเล่านิทานที่มันน่าติดตาม ตื่นเต้น แต่พอถึงรุ่งเช้า เธอก็จะหยุดเล่าในตอนที่เรื่องราวกำลังเข้มข้นที่สุดพอดี
เพื่อให้กษัตริย์อยากฟังต่อ
ใช่ครับ กษัตริย์ซาริเรีย ซึ่งทนความอยากรู้ไม่ไหว จึงต้องยอมเลื่อนการประหารออกไปอีกหนึ่งวัน และนางซาราซัตก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เล่านิทานเรื่องแล้วเรื่องเล่า จนครบ พันหนึ่ง คืน จนในที่สุดกษัตริย์ก็ทรงล้มเลิกความคิดที่จะประหารเธอ และสตรีคนอื่นๆ ครับ
เพราะฉะนั้นแก่นแท้ของวรรณกรรมชุดนี้ก็คือพลังของเรื่องเล่า ที่สามารถใช้เป็นเครื่องมือต่อรองเพื่อเอาชีวิตรอดได้ หรืออาจจะถึงขั้นเยียวยาบาดแผลในใจของคนที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังได้เลย เป็นธีมที่น่าสนใจมากค่ะ
และเทคนิคที่นางซาราซัตใช้ก็ล้ำสมัยมากครับ มันคือเทคนิคที่เรียกว่า นิทานซ้อนนิทาน หรือ Story within a story บางครั้งตัวละครในนิทานที่เธอเล่า ก็จะเริ่มเล่านิทานของตัวเองซ้อนเข้าไปอีกทีหนึ่งทำให้โครงสร้างเรื่องมันซับซ้อนมาก
อ๋อ อ
มีคนเปรียบเทียบไว้ได้ดีครับว่ามันคล้ายๆ โครงสร้างของหนังเรื่อง Inception เลย ที่มีฝันซ้อนฝัน
น่าทึ่งมากค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจโครงเรื่องหลักแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วนิทานที่นางซาราซัตเล่าจริง ๆ ในต้นฉบับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง ในเมื่อไม่มีอลาดินหรืออาลีบาบา จากข้อมูลที่เรามีมันพอจะมีธีมหลักๆ อะไรที่ปรากฏซ้ำๆบ้างคะ
จากการวิเคราะห์ของนักอ่านที่ศึกษาฉบับที่ใกล้เคียงต้นฉบับจริง ๆ นะครับ จะพบแก่นเรื่องหลักๆ อยู่ สาม ประการที่โผล่มาบ่อยมาก อย่างแรกคือ ความโลภและการไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่ อย่างเช่น นิทานเรื่องชายหนุ่มคนหนึ่งที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในปราสาทที่มีผู้หญิง สี่สิบ คนเป็นภรรยา โดยมีเงื่อนไขแค่ข้อเดียวคือ ห้ามเปิดประตูบานที่ สี่สิบ เด็ดขาด
ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็ต้องเปิด
สุดท้ายเข้าไป แล้วก็พบกับหายนะ นี่เป็นพล็อตที่เจอบ่อยมาก
แล้วประการที่สองล่ะคะ
ประการที่ สอง คือ ความอยากรู้อยากเห็นจนนำไปสู่ความซวย ซึ่งจะคล้ายๆข้อแรก แต่จะเน้นไปที่การละเมิดคำสั่งห้าม ถามในสิ่งที่ไม่ควรถาม ตัวละครมักจะได้รับคำเตือนว่า จงอย่าถามถึงที่มาที่ไปของสิ่งเหล่านี้ แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ต่อความสงสัยของตัวเอง จนต้องเอ่ยปากถามออกมา แล้วก็ต้องพบกับโชคร้าย
ส่วนประการสุดท้าย ดิฉันเดาว่าน่าจะเกี่ยวกับธีมเรื่องเพศและความไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมคะ เพราะมันเชื่อมกับปมของกษัตริย์ซาเรียโดยตรงเลย
ถูกต้องครับ ประการที่ สาม คือการโทษผู้หญิง หรือ blaming women ซึ่งสะท้อนค่านิยมสังคมแบบปิตาธิปไตยในยุคนั้นอย่างชัดเจน หลายเรื่องราวมักจะนำเสนอภาพผู้หญิงในแง่ลบ ว่าเป็นฝ่ายนอกใจ ใช้มารยาหลอกลวง เป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมด ซึ่งมันก็น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันคือทัศนคติที่ตัวเอกอย่างนางซาราซัตกำลังต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงมันอยู่
ประเด็นนี้เป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ คือในขณะที่โครงเรื่องหลักมีตัวละครหญิงที่ฉลาดและเป็นฮีโร่ แต่นิทานย่อยๆ ที่เธอเล่ากลับเต็มไปด้วยแนวคิดที่ดูถูกผู้หญิง มันสะท้อนให้เห็นความซับซ้อนของค่านิยมในสังคมยุคนั้นได้เป็นอย่างดีเลย
นอกจากนี้ในต้นฉบับยังมีเรื่องราวเหนือธรรมชาติที่น่ากลัวและ dark กว่าที่เราคิดเยอะครับ ไม่ใช่เทพนิยายสำหรับเด็กเลย มีทั้งเรื่องของยินที่ไม่ได้ใจดีเหมือนในหนัง แต่สามารถเป็นได้ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายร้ายที่หลอกล่อมนุษย์ให้พินาศได้ และยังมีปีศาจที่น่ากลัวอย่างกูล หรือกูล ซึ่งเป็นปีศาจที่อาศัยอยู่ในสุสานแล้วก็คอยกินซากศพเป็นอาหารด้วย
จำได้ว่าตอนเด็กๆ เคยได้ยินเรื่องกูลแล้วกลัวมาก ไม่เคยรู้เลยว่ามาจากเรื่องนี้นี่เอง ก่อนที่เราจะสรุปกัน อยากจะถามถึงอิทธิพลของเรื่องนี้ในสังคมไทยหน่อยค่ะ วรรณกรรมชุดนี้เดินทางเข้ามาสู่บ้านเราบ้างไหมคะ
เข้ามาครับ และเข้ามาในแวดวงชั้นสูงด้วย คนสำคัญที่นำเรื่องนี้เข้ามาก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ครับ พระองค์ทรงนำนิทานเรื่องหนึ่งจากอาหรับราตรี มาพระราชนิพนธ์เป็นภาษาไทยในรูปแบบของลิลิต เป็นครั้งแรกเมื่อปีพศ สองพั พันสี่ร้อยยี่สิบสอง ในชื่อว่าลิลิตนิทาชาคริต
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากนิทานที่ชื่อว่า Sleeper Awaken ครับ เป็นเรื่องของชายหนุ่มชื่ออาบูฮาซัน ที่ถูกกาลิฟฮารูนอาราชิดวางยา แล้วพาตัวเข้าไปในวัง พอตื่นขึ้นมาก็ถูกทุกคนปรนนิบัติ ราวกับว่าเขาคือกาลิฟจริง ๆ เพื่อหลอกให้เชื่อแบบนั้นเป็นเวลาหนึ่งวัน
อ๋อ
ครับ เป็นเรื่องที่สนุกสนานแล้วก็แฝงแง่คิด ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของพันหนึ่งราตรี ได้เข้ามาสู่วรรณกรรมไทยมาเป็นเวลานานแล้ว
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ มันชัดเจนเลยนะคะว่าพันหนึ่งราตรี ไม่ใช่แค่หนังสือรวมนิทานที่ตายตัว แต่เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่ถูกดัดแปลง ตีความและสร้างขึ้นใหม่ตลอดหลายศตวรรษ ผ่านมือของนักเล่าเรื่อง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นักแปล
ครับ ประเด็นสำคัญที่สุดที่เราอยากจะย้ำก็คือ ฉบับที่เราส่วนใหญ่ได้อ่านหรือรับรู้กันทุกวันนี้ โดยเฉพาะในโลกตะวันตก มันไม่ใช่ภาพของต้นฉบับบริสุทธิ์ แต่เป็นภาพสะท้อนอคติและรสนิยมของนักแปลในยุคสมัยนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นรสนิยมของคนฝรั่งเศสในศตวรรษที่ สิบแปด หรือแนวคิดแบบจักรวรรดินิยมของอังกฤษในศตวรรษที่ สิบเก้า เรื่องเล่าที่เราได้รับจึงถูกกรองผ่านเลนส์ทางวัฒนธรรมและอคติเหล่านั้นมาแล้วเสมอ
ซึ่งนั่นจะนำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าขบคิดนะคะ ในตอนเริ่มต้นของเรื่อง นางซาฮาราซัตใช้เรื่องเล่าเพื่อทลายกำแพงอคติของกษัตริย์ และเพื่อรักษาชีวิตของเธอและผู้หญิงคนอื่น ๆ แต่เมื่อเรื่องเล่าเดียวกันนั้นถูกนำไปแปลและส่งต่อด้วยอคติชุดใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอคติทางเชื้อชาติหรือวัฒนธรรม เรื่องเล่าจะมีพลังในรูปแบบใด และเรื่องเล่าที่เคยใช้เพื่อช่วยชีวิต สามารถถูกนำไปใช้เพื่อทำร้ายได้ด้วยหรือไม่ เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตค่ะ